สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปเปิดกล่องของเล่นน่ารักน่ารักกันอีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปที่ผ่านมานะคะ เราเปิดกล่องเฟอร์นิเจอร์ เปิดกล่องอ c เซสซอรี่นะคะ เครื่องประดับ หรือแม้กระทั่งเปิดกล่องบ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเล่นน่ารักน่ารัก วันนี้ค่ะ เรามีคอลเลกชันใหม่มานำเสนอนี่เลยค่ะ กล่องใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ กล่องใหญ่เท่าบ้านเลยนะคะ ใหญ่กว่าบ้านหลังนี้อีกกล่องนี้ก็คือกล่องเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่เป็นคอลเลกชันใหม่เพราะว่าเขาพิเศษมากๆค่ะนี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เขาบอกว่ามันขยับได้ค่ะ มันดุกดิกดุกดิกแล้วก็ขยับได้เล่นได้จริงนะคะ เหมือนของจริงเลย อดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยค่ะ เรามาเล่นพร้อมๆกันนะคะว่าเขาขยับได้ตรงไหนบ้างนะคะ แอบเห็นว่าก๊อกน้ำนะคะ มีน้ำด้วย แล้วก็เตานะคะ มีไฟขึ้นมาด้วย แถมนี้นะคะ นี่ ห้องความสุขค่ะ ห้องสุขานั่นเองนะคะ ตัวชักโครกนะคะ นี่มีน้ำด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ในเซตนี้นะคะ จะแถมตัวเล่นให้หนึ่งตัวนะคะ สำหรับกล่องนี้นะคะ ได้เป็นช็อกโกแลตและปิดมาสเตอร์นะคะ เป็นของคุณแม่นะคะ แต่ว่าในเซตนี้นะคะ ก็จะมีตัวเล่นให้เลือกนะคะ ก็จะมีคุณพ่อด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวเล่นอื่นๆนะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะว่าเราอยากได้ตัวเล่นตัวไหนนะคะอ่ะอย่ารอช้าค่ะ เราไปแกะกล่องกันเลยนะคะนี่นะคะ ด้านข้างของกล่องนะคะ เขาก็จะบอกนะคะว่าเราได้อะไรบ้างในกล่องนะคะ อดใจไม่ไหวแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ นี่เปิดมาด้านในนะคะ เขาก็จะอธิบายรายละเอียดนะคะว่ามีให้เราเล่นยังไง ติดสติกเกอร์ตรงไหนนะคะ เราไม่ดูแล้วค่ะตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราอดใจไม่ไหวแล้วนะคะ เราอยากดูของข้างในแล้วค่ะ โอ้ มันใหญ่มากค่ะ ใหญ่เบิ้มมากเลยนะคะ นี่นะคะ ในเซตนะคะ ก็แกะออกมาก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรา เอาออกมาดูกันค่ะ นี่นะคะ นี่เขามี background ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีบ้านนะคะ มีบ้านอยู่แล้วก็สามารถจะตัดตรงนี้นะคะ ไปตกแต่งบ้านได้ด้วยนะคะ เพิ่มเป็นผนังบ้านเป็น background นะคะ เวลาเล่นนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดบ้านแล้วก็เล่นพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเบื้องต้นนะคะ เรามาแกะก่อนดีกว่าค่ะว่า น่าเล่นขนาดไหน ค่ะ หลังจากที่เราแกะกล่องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในเซตนะคะ เราได้อะไรมาเล่นบ้างนะคะ แล้วก็รับรองเลยค่ะว่าเซตนี้นะคะ ต้องเล่นสนุกมากๆแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ที่เฟอร์นิเจอร์เขาดุกดิกได้ค่ะ อ่า ก่อนอื่นเลยนะคะ เราแนะนำตัวนะคะ ตัวเล่นตัวนี้นะคะ ก็คือตัวคุณแม่นะคะนี่นะคะ มาพร้อมป้ายไฟนะคะ ตัวนี้เป็นตัวคุณแม่นะคะ ซึ่งก็เหมือนตัวเล่นของ Sylvanian ทุกๆตัวนะคะ ที่เราบอกว่ารายละเอียดของเขานะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ เป็นขนกำมะหยี่นะคะ เล็กๆ เห็นไหมคะ รายละเอียดดีมากนะคะ แล้วก็ชุดนะคะ น่ารัก แล้วก็ถอดได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ แขนตุ๊กตามุ้งมิ้งน่ารักมากนะคะ แล้วก็ตัวเล่นนะคะ ทุกตัวนะคะ ก็จะปรับขยับได้นะคะ นี่นะคะ นั่งได้ ขาขยับได้นะคะ แล้วก็ แน่นอนค่ะว่าตรงหัวนะคะ ก็หมุนขยับได้เหมือนกันนะคะ เอาไว้ให้เราเล่นคู่กับเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างสนุกเลยอ่าแนะนำตัวเล่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเฟอร์นิเจอร์ดุกดิกเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่ใกล้มือที่สุดนะคะ เป็นตัวโถสุขภัณฑ์นะคะ หรือว่าชักโครกนั่นเอง นี่ดูนะคะ มีตัวที่ให้เรากดน้ำด้วย แล้วดูลวดลายบนโถนะคะ นี่เป็นลวดลายนูนเลยนะ นี่ สวยงามไหม เป็นเถาไม้เลยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเขาดุกดิกได้ยังไงนะคะ นี่นะคะ เปิดโถมา นี่นะคะ มีฝาโถนะคะ เหมือนของจริงมากนะคะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะ ตะแดน นี่นะคะ เขาสามารถกดน้ำได้จริงๆด้วย นี่ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นโถนะคะ นี่เขาก็มีอธิบายประกอบนะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนนะคะ ตรงคันชัก ตรงคัน นี่นะคะ ตรงนี่ ตรงนี้นั่นเอง นี่นะคะ นี่นะคะ ตรงชักโครกตรงนี้นะคะ พอเราเลื่อนปุ๊บ น้ำเขาก็จะ เลื่อนออกมานะคะ แบบที่เราทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ นี่ สนุกอ่ะ สนุกมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ แล้วดูสิคะ ดูรายละเอียด ดูความเถาไม้เลื้อยตรงนี้ นี่ลายเดียวกันเลย เข้าเซตมาก แล้วยังไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเวลาเราจะล้างมือใช่ไหม นี่ให้เราเปิดน้ำนะคะ นี่น้ำก็ไหลออกมาเลยนะคะ แล้วก็พอล้างมือเสร็จเราก็ปิดน้ำค่ะ นี่ โอ้ยสนุกอ่ะ ดูสิ นี่นะคะ ดีงามมาก อ่า ด้านใต้มีอะไรแถมมาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ จะเป็น อ่า คอลเลกชัน แคตตาล็อกนะคะ ที่จะบอกว่าเราสามารถไปซื้ออะไรมาเล่นได้อีกนะคะ ก็คือให้เราเลือกดูนะคะ นี่นะคะ มีบ้าน มีบ้านเพิ่มเติม ใครอยากได้บ้านเพิ่มนะคะ มีร้านค้า มีตัวเล่น โอ้ย มีเฟอร์นิเจอร์เยอะมากๆนะคะ ก็ใครก็สนใจเพิ่มเติมก็หยิบแคตตาล็อกตัวนี้เปิดเป็นลายแทงเพื่อไปซื้อมาเพิ่มเติมได้เลย รับรองว่าน่ารักมาก อ่า ต่อมานะคะ เขาจะมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ตรงนี้ให้เราติดนะคะกับของที่ได้มาอื่นๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีของอื่นๆอีกที่เราได้มาในเซตนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ดูเผินๆก็น่าจะเป็นกล่องนมนะคะ นี่กล่องนม มีถุงแป้งนะคะ เดี๋ยวเราแปะให้ดูแล้วก็เล่นให้ดูในท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเฟอร์นิเจอร์กันก่อน อันนี้นะคะเป็นเคาน์เตอร์ครัว เอ๊ะ มันยังไงนะคะ มันเหมือนมีกลไกด้วย แล้วก็นี่ค่ะ ตาแดน นี่เป็นลิ้นชักนะคะ นี่ลิ้นชักเลื่อนเปิดออกมาใส่ของได้แถมแบ่งช่องให้เราด้วยนะคะ เป็นจัดระเบียบให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็สามารถใส่ของได้แต่ตรงนี้ค่ะ พิเศษกว่านั้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ มันดุกดิกได้ค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราเอาของที่เราจะหั่นนะคะ มาวางนี่นะคะ นี่นะคะ พอวางแล้วเราใช้มีดหั่นปุ๊บ มันจะแยกออกจากกันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเล่นให้ดูเนาะ นี่ เราสามารถหั่นได้ด้วย เคาน์เตอร์มหัศจรรย์ของเราอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่นะคะ จะเห็นว่าด้านล่างนะคะ เขาจะมีตัวใส่ลงไปนะคะ เป็นตรงกับล็อกตรงเคาน์เตอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นลองเล่นให้ดูเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ นี่ใส่ลงไป เราเลื่อนให้ติดกันนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปเขียงเห็นไหมคะ มีเขียงวางแล้วรอเราแล้วเราก็เอาของมาวางค่ะ และนี่ค่ะ เราก็มีมีด แล้วเราก็หั่นเลยค่ะ นี่เขาก็จะออกจากกันเลยโดยที่ไม่กระเด็นด้วยนะคะ ทุกอย่างก็จะอยู่บนเขียงนะคะ ลองอีกทีสนุกมากค่ะ ขอลองอีกที หั่นนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ชิ้นสองชิ้นแล้วออกจากกันนะคะ สนุกอะบอกเลยนะคะ เดี๋ยวขอเล่นอีกรอบนึงนะคะ เปลี่ยนเป็นขนมปังบ้างนะคะ นี่นะคะ เราก็เอามาใส่ตรงล็อกนะคะ เราก็เลื่อนให้มาติดกัน นี่นะคะ ก็วางเต็มเขียงเลยเห็นไหม นี่นะคะ เป็นรูปเขียงนะคะ เอามีดมาค่ะ แล้วเราก็หั่นนะคะ โอ้ย สนุกอะค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบนะคะ หั่นนะคะ นี่ ดีงามมากนะคะ รับรองว่า สนุกมากแน่ๆเลยค่ะเนี่ย อยากหั่นอีกแล้ว เดี๋ยวขออีกที นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อไปกันก่อนนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากค่ะ แล้วก็น่าเล่นไปหมดเลยนะคะ อ่า นี่เซตครัวนะคะ เข้าคู่กันเลย ตั้งข้างกันได้ในห้องครัวนะคะ ดูความเถาไม้เลื้อยเนี่ยชอบตรงนี้มากนะคะ ดูเถาไม้เลื้อยตรงนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเตาที่มีไฟด้วย อ่า มีไฟยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ พอเราเปิด จึ๊ก นี่ มีไฟขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เป็นไฟขึ้นมานะคะ พอเราหมุนเปิดตรงนี้จะมีไฟขึ้นมา พอเราหมุนปิดนะคะ นี่เราก็ปิดแก๊สนะคะ ไฟก็จะหายไป พอเราต้องการทำกับข้าวเราก็เปิดแก๊สนิดนึง ชึบ นี่ก็มีไฟขึ้นมานะคะ โอ้ยเล่นสนุกเลยนะแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ เปิดเตาอบนะคะ ก็เอาของเข้าไปอบได้นะคะ แล้วก็ปิดเตาค่ะ นี่ โอ้ยดูความละเอียดนะคะ นี่นะคะ มีเถาไม้เลื้อยอีกแล้วเนี่ยชอบมากเลยนะคะ ดูสิคะ สวยอ่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ดุกดิกของเซตห้องครัวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเปิดแล้วก็ปิดเตาแก๊สได้อย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ อ่า เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้สำหรับห้องครัวเลยก็คือ นี่นะคะ ตู้เย็นค่ะ นี่ ตู้เย็นนะคะ เหมือนจะมีกลไกอีกแล้วนี่นะคะ เป็นช่องใส่น้ำแข็ง อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นตัวกดนะคะ นี่ให้น้ำแข็งร่วงลงมานะคะ โอ้ยเป็นตู้เย็นแบบว่า ใหญ่อ่ะ นี่เป็นบานเปิดนะคะ นี่แล้วก็มีที่เก็บของสองชั้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ นี่นะคะ เป็นช่องใส่ช่องใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะสำหรับ เก็บของในตู้เย็นนะคะ เราก็สามารถตุนผักผลไม้ได้เต็มที่เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่ใส่น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูนี่ค่ะ
นี่นะคะแล้วก็
เราจะได้ก้อนน้ำแข็งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มีน้ำแข็งให้นะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดสามก้อนนะคะ เป็นน้ำแข็งก้อนเป็นแถวๆแบบนี้นะคะ สามก้อน ทีนี้เวลาเล่นนะคะ นี่ เราอยากได้แบบนี้ใช่ไหม เอาแก้วมากดนะคะ แล้วน้ำแข็งก็จะร่วงลงมานะคะ เราก็ต้องเอาน้ำแข็งใส่ลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปในช่องนะคะ นี่นะคะ น้ำแข็งก็จะอยู่ในช่องนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ มีแก้วนะคะ นี่ มีแก้ว แล้วเราก็กดค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะคะ มันจะมีเดือยอยู่นะคะ เล็กๆ ด้านในนะคะ แล้วก็กด นี่ ได้น้ำแข็งใส่แก้วมาแล้ว สนุกมากบอกเลย เดี๋ยวเอาอีก เอาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากดให้ดูนะคะ อีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ กดนะคะ นี่ น้ำแข็งร่วงลงมาแล้วนะคะ อยู่ในแก้วเรียบร้อยนะคะ สนุกมาก ดีงามอ่ะ อ่า แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ความสนุกยังไม่หมดอยู่แค่นี้นะคะ นี่นะคะ เป็นถุงแป้งนะคะ แล้วก็ นี่คือสติกเกอร์ของเขานะคะ เราก็เอาสติกเกอร์มาติดได้เลย แล้วเราก็จะได้ถุงแป้งกับกล่องนมนะคะ ไปค่ะ เล่นด้วยกันเลยดีกว่าเนาะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้นมหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ ถุงแป้งนะคะ นี่นะคะ พยายามเล็งให้อยู่ตรงกลางนะคะ เราก็จะได้ถุงแป้งนะคะ กับกล่องนมเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราดูเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างทุกแบบแล้วนะคะ เราก็อดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดบ้านแล้วเราก็เล่นด้วยกันค่ะ ตามไปเลยค่ะ แล้วอย่าลืมค่ะ พบกับคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้อีกนะคะ เราจะพาไปเปิดกล่องของเล่นน่ารักน่ารักของซิลวาเนียนกล่องไหนคอลเลกชันอะไรนะคะ ติดตามใน อี พี หน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย